สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เป็นไงบ้าง ไม่ถูกเลย ไม่ถูก ไม่ถูก มาตามกันต่อ ผิดถูกขออภัย เอาใหม่ลงเต็กแล้ว 78 มันมา 78 มันมาด้วยกันเนาะ นึกว่ามันมา 79 89 นั้นมาด้วยกันจ้อย ที่หน้าทีหลังเราต้องกันไว้ด้วยเนาะ 78 90 นี่เราต้องกันไว้ <laughs> มาดูกันต่อ ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย EP ที่ 1 อันนี้ไม่มี EP เด้อ ลาวพัฒนา เอาลงก่อนวันอาทิตย์ จะเอาที่ลงตัวเดียวก่อน กันไว้เนาะ ลาวพัฒนา ประจำวันที่ 15 ประจำวันที่ 8 เนาะ บนกันล่างนะคะ ประจำวันที่ 8 จันทร์ที่ 8/9/68 มาดูกันเลย เราจะใช้ย้อนหลังดูที่ 20 นะคะ 20 40 88 เราไม่ได้ใช้เลขเยอะ นี่บวก 9 บวก 5 0 บวก 9 4 บวก 5 90 นี่ 901 เอาหกคู่เนาะ ก็คือ 90 91 09 00 01 เลขออกไปที่ 01 เอาหลักร้อยนี่แล้วมันผิด หลักร้อยผิด สูตรนี้ ต้อง 4 บวก 2 4 บวก 2 เป็น 6 เป็น 7 เนาะ 48 701 บวก 9 บวก 5 ก็คือ 8 บวก 9 0 บวก 5 9 บวก 8 เท่ากับ 7 8 5 เท่ากับ 5 6 7 เสียดายไม่ได้เอาลงก่อนนี่นะ ทำดูเฉยๆ 0 บวก 5 นี่มันเข้าผิดกับ 0 บวก 3 นี่ 0 บวก 3 หรือ 10 บวก 3 ก็คือ 0 บวก 3 3 4 5 มันชนกันที่เลข 5 อยู่ จับคู่กันก็คือ 7 5 7 6 7 7 8 5 8 6 8 7 หลักร้อยของเราก็เอาตัวนี้แหละ 7 7 5 8 7 5 หลักร้อยเอาตัวนี้เลย แต่ตัวนี้มันผิด นึกว่ามันจะมา 901 เลย มันไม่มา ดูมันจะแน่นอนไหมนี่ เลขออกคือ 07 87 75 ถูกขออภัยนะคะ ก็อยากถูกคือกัน เลขออกปวดหัวตึบเลย 8 บวก 5 7 บวก 9 8 บวก 5 7 บวก 9 เท่ากับ 6 7 8 บวก 5 8 ละ 9 10 11 12 13 3 4 5 มาตัวเดิมด้วยนี่ 7 บวก 3 0 1 2 ไม่เข้ากันเลย 0 1 2 สงสัยมันจะไปเป็นล่างเนาะ เดี๋ยวจะเอาลงล่าง จับคู่ก็คือ 6 3 6 4 6 5 5 ยังติดมาอีกอยู่นะคะ 7 3 7 4 7 5 7 5 ก็ติดมาอีก เอามันจะไม่มาตัวนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาสูตรตัวนี้ลง 90 91 92 80 81 82 75 ออกไปแล้วไม่เอา เอาหลักร้อยในตัวมันเลยเนาะ ดูหลักร้อยเก่าสิ 0 7 2 90 ไม่เข้าเลย 0 0 7 2 มันไม่เข้า มา 90 8 7 5 6 7 5 7 จัดไปหลักร้อยก็คือเอาตัวของมันนี่เลยเนาะ 890 4 5 6 7 890 1 56 มันก็มาสองตัวนี้แล้ว สองหาง 673 บ่ 6 6 3 จัดไป สองหาง เน้นๆ 4 4 5 มาที่ 47 กับ 46 นี่แหละ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น อันนี้เป็นสูตรบนนะคะ บนล่าง บนกันล่าง สูตรบนลงให้ก่อน เสียดายเมื่อคืนนี้ไม่ได้เอาลง ได้ล่างด้วย บนด้วย เอาไว้เยอะซื่อๆ ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า วันจันทร์นี้จะมีสามสูตร เพราะว่ามีวันอาทิตย์เลยลงวันอาทิตย์ให้ด้วย ขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า